สวัสดีค่ะ Typa วันนี้จะมาทำลอดช่องน้ำกะทิด้วยแป้ง MR 101 L เส้นลื่น นุ่ม ไม่ขาดง่าย ทานคู่กับน้ำกะทิ หอม หวาน มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่นำแป้ง MR 101 L แป้งข้าวเจ้า FRC และ MR 108 ใส่ลงไปในน้ำปูนใส ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งค่อยๆจมลงน้ำเอง รอประมาณ 5 นาที แล้วเริ่มคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้ว หยดสีผสมอาหารสีเขียว ความเข้มตามใจชอบได้เลย หรือจะใช้น้ำใบเตยแทนก็ได้นะคะ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้ว เทน้ำแป้งลงในกระทะ ตั้งไฟกลาง กวนจนแป้งเหนียวและใส ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 40 นาที ขั้นตอนนี้ให้กวนอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งไหม้ค่ะ ตักแป้งที่สุกแล้วใส่ลงในกระบอกลอดช่อง กดเป็นจังหวะให้แป้งออกมาเป็นเส้นลงในน้ำเย็นจัด เพื่อช่วยให้ลอดช่องเซตตัวเร็วขึ้นนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิ ตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่กะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว คนให้น้ำตาลละลายและเข้ากันดี ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟพร้อมกับตัวลอดช่องได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลอดช่องเส้นลื่น นุ่ม ไม่ขาดง่าย ละลายในปาก ทานคู่กับน้ำกะทิ หอม หวาน สูตร Typa กันแล้วค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในคลิปนี้ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ